สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็นำเรื่องเมนูอาหารครับ กระเพราหมูสับ กินกับข้าวไรเบอรี่ครับวันนี้แล้วก็ใส่ตัวฝักยาวกันกระเพรา ก็มาเริ่มทำกันเลยครับเปิดแก๊ส กินง่ายนะครับอยู่คนเดียวตอนนี้อยู่ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ใส่น้ำมันพืชนะครับ พอประมาณครับ รอน้ำมันเดือด ก็คิดไม่ออกนะครับบางทีไว้ทำเมนูก็ได้ แต่ตอนนี้ก็คือมีภารกิจกับเอาเมนูง่ายๆเมนูเร่งด่วนครับ ง่ายๆง่ายๆครับตามสไตล์ ป.ปิง เอ็มซีครับผมน้ำมันเดือดก็ใส่กับกระเทียมสับนะครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ เจียว ให้มันร่ามละเอียดกระเทียม มันจะหอมอย่างนี้ครับ ทำอาหารจานด่วนครับวันนี้ง่ายๆ เจียวกระเทียมแล้วก็ใส่หมูสับครับทีนี้ หมูสุกแล้วนะครับ พอหมูเริ่มสุกแล้วก็ หยดน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็มาปรุงรสกันครับ น้ำปลานะครับ น้ำตาลครับผม รสดี แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำกับ รสดีท่าน ผัดผัดผัดนะครับคลุกเคล้ามันเข้า กับเครื่องปรุง ที่ยังไม่ค่อยดำเลยใส่ซีอิ๊วอะไรอีก พอได้ดีวันนี้ที่มันจะน่ากินนะครับไม่ใช่ก็ได้ครับไม่เป็นไร เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน เติมน้ำปลากันนี้ก่อน ปับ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  ลืมยังกับ น้ำมันน้อยครับ ตึงน้ำมันน้อยนี่มันร้อยนะครับร้อยเมื่อว่าพัดได้เลยตึงน้ำมันน้อยร้อยปีน นี่ครับ พริกไทยดำนะครับนี่เป็นพริกไทยดำนะครับ บิด พร้อมนะครับผมชอบนะครับกระเพราใส่พริกไทยดำ พอประมาณครับ ก็นี่ครับรีพีนะครับสีโรติ้มมวย รีพีติ้มครับ ถ้าคุณไม่ชอบเป็ดก็ไม่ต้องใช้รีพีให้มากนะครับคุณชอบเป็ดก็ใช้รีพีให้มาก เปื่อนร้อยมาร้อยมาดูเราทำให้ทุกปากเรานะครับเราร้อยแล้วเราโอเคครับไม่ต้องไปคิดได้มากการทำอาหาร บางคนก็ชอบไปแง่งนะแต่ผมชอบเป็นน้ำกุกคลิกกุกคลิกนะครับผัดกะเพรา ใส่ตัวฝักยาวนะครับวันนี้ใส่ตัวฝักยาวนี่ตัวฝักยาวใส่ลงไปครับ ใส่ตัวฝักยาวเลยอันนี้ไม่ต้องพัฒนานะครับแล้วเรา พัฒนานี้มันจะทำให้ ตัวฝักยาวเรามันสุกเกินไปเลยครับมันจะสีดำนะครับมันจะดำตัวฝักยาว ปิดแก๊สเลยครับ ของผมมันจะได้กับเราตีลังนะครับของผมไอ้นี่ ผมให้มันสาร้อนนิดนะครับผมใส่ใบกะเพรามันจะไม่ดำนะครับ หลังจากที่มันคลายความร้อนไปสักนิดแล้วก็ใส่ใบกะเพราครับ นี่คือเทคนิคสำคัญนะครับสำหรับคนที่ทำค่ายถ้าเราทำกินนี่ ไม่มีปัญหาครับมีดำไม่ดำเรากินได้พี่แต่ถ้า เราทำค่ายนี่มันจะ สีสันมันจะไม่ได้ มันจะอยู่ไม่น่ากินนะครับ ถ้าใบกะเพราดำเราทำค่ายนะ ไม่ต้องให้มันเย็นมากนะครับพอมันมั่งๆพอมันคลายร้อนสักนิด แต่ใบกะเพรามันจะเคี่ยวอยู่บนนี้ตลอดครับทีนี้ไม่ต้องกลัวเลย เสร็จเรียบร้อยครับกะเพราหมูสับ ใส่ถั่วฝักยาวครับวันนี้ น่ากินครับทุกคน น่ากินมากๆเลยครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปกินกันแล้วครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ทำอาหารครับกะเพราหมูสับ กินกับข้าวไลเบอรี่ครับแต่ก็ ไก่ดาวครับ ชิมครับทีนี้ มาครับ เป็ดด้วยครับ ได้เลยครับ สุดเบอร์ วัดไข่ดาวก่อน โอ้ย เราต้องจอไข่แดงก่อนครับ จอมากับจอไข่แดง ใหญ่ใหญ่ คิดไม่ออกนะครับบางทีมันรู้ทำอะไร ผมชอบนะป้าเปา ร่อยกับร่อย เดี๋ยวเนี่ยไปตะกร้ามากินปลอมผมนายนะครับนะ เต็มครับ รวมตัวกับสุดเบอร์ รวย เหนียวไข่ดาว ไม่ค่อยกัด มันอย่างนี้ไม่ได้เรา สุดยอดเลย เต็มปากครับเล่นไม่ออก ไม่อยากไปกินที่ร้านนะครับเลย ทำเองไม่ได้ช่วงนี้ก็ไม่น่าจะออกไปไหนนะครับอยู่บ้านดีที่สุด กูจะเจ้าอะไรเนี่ยครับเดี๋ยวกินกันแล้วก็ลงตะวันในต้วน บายใจกับอยู่บ้านอยู่คนเดียว สุดยอด ไม่เดี๋ยวตัวไม่หนึ่ง ว้าย ยิ้ม ผ่านไปแล้วหนึ่งมือครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกด subscribe ช่องของป.ปิง เอ็มซีครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน แล้วก็ Facebook ป.ปิง เอ็มซีครับ เมนูน่าจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามชมครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ